หายขอล่อกูจนระบบ เป็นสามีอะไรยังไม่ห่วงเมียเลย ได้วันนี้แหละอีแป๊ดขอสู้ตาย
น้องแป๊ะไม่นะน้องแป๊ะจะสู้ ขอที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  น้องแป๊ะ
จะดีนะ
น้องแป๊ะ ตั้งติไว้ก่อนตั้งติไว้ก่อน
อีแป๊ะ พี่ลำเพชร ลงไป
น้องแป๊ะ แป๊ะหนีไป แป๊ะ หนีไป
อีแป๊ะ นานนะใช่ไหม แป๊ะ เพราะความสวยใช่ไหม ทำให้ราชันหลงขนาดนี้ ใช่สิ มันสวยแน่หน้าตาดี รูปร่างดีนะใช่ไหมจะโยนตายเถอะ
เดี๋ยวก่อน มันโถ บ้าไปแล้ว
ราชัน จงตบหน้าเราราชัน ใช่สิ เดี๋ยวนี้เราอัญเชิญก็ไม่มีความหมาย ไม่เคยมีความสำคัญอยู่ในสายตาของเจ้าอยู่แล้วนี่ราชัน คิดจะทำอะไรก็ทำได้ตามอำเภอใจ คิดจะผิดคำสั่งก็ทำได้ คนอย่างเจ้ามันมีตาหาไม่แววมัน ราชัน เจ้ามันไม่มีสมอง ไหนจะลองดูหน้าเราชัดสิ ว่าเราอัญเชิญ กับอัญชลีมันคนคนเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวนะเอ้า
ฮะ กุมารเทพฤทธิ์นี่ เดี๋ยวก่อนเชิญ
ความจริง
เดี๋ยวก่อน
ถูกเปิดเผย
ดูให้ดีๆหญิงที่ชื่ออีแป๊ดนี่ไม่ใช่ใครก็คือไอ้เชียง
โถ่
ผมแค่ลองใจ
นี่ก็เชียร์เองเหรอเนี่ย
คุณเชียง
ใครเป็นไส้กรอกไปเนี่ย
ขอโทษ เชียงหัวจ๋า ขอ ฝากลา ลิเกดวงดาว